สื่อเกาหลีใต้เผย G-dragon อาจไม่สามารถใช้ชื่อ G-dragon ได้อีก สื่อเกาหลีใต้เปิดเผยว่า วาย จี ได้ยื่นคำร้องต่ออายุทะเบียนเครื่องหมายการค้า G-dragon อย่างเป็นทางการในเดือนกันยาที่ผ่านมา โดยครอบคลุมถึงสินค้าและบริการต่างๆ รวมถึงการแสดง ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยให้ วาย จี ยังคงควบคุมการใช้ชื่อ G-dragon หากไม่มีประเด็นพิเศษใดๆ การต่ออายุการจดทะเบียน คาดว่าน่าจะได้รับการอนุมัติ การกระทำดังกล่าวของ วาย จี Entertainment เป็นที่กล่าวถึงได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากสัญญาพิเศษของ G-dragon หมดอายุในเดือนมิถุนาที่ผ่านมา และมีแนวโน้มที่เขาจะเซ็นสัญญาพิเศษกับ Warner Music ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ระดับโลก การต่ออายุการจดทะเบียนดูเหมือนจะราบรื่น แต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังคงมีความเสี่ยงหาก G-dragon ยื่นคำร้องคัดค้าน เนื่องจากสัญญาพิเศษของเขากับ วาย จี หมดอายุลงแล้ว หากเป็นเช่นนั้นความเป็นเจ้าของอาจเปลี่ยนไปได้